สวัสดีนะครับผม สวัสดีพี่น้องชาวทูนะครับ มาดู เครื่องอัดฟางนะครับ ตัวใหม่นะครับ เมื่อกี้ก็ลองไปแล้วครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรครับ คันนี้มันเป็นเก่านอกนะครับทำทำสีใหม่นะครับ เป็นรถเก่านอก นี่ช่างก็ มาทดลองให้นะครับ วันนี้ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเมื่อกี้ครับ ดังมีเสียงดัง เครื่องตัวนี้ก็สองแสนกว่านะครับ เครื่องเก่านอก ครับลากด้วย แอล สี่สิบ นะครับผม เมื่อเช้านี้ก็ ไปขนข้าวมานะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายตอนที่ว่าเขาเอามาส่งนะครับ มาดูปัญหาเป็นอะไรเมื่อกี้ครับ มัน มันมีเสียงดัง จังหวะหนึ่งอยู่ครับมันดังตุ้มครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าเป็นอะไร แต่ก็ไม่เป็นไรครับช่างอยู่นะครับ ให้ช่างแก้ไขให้ แต่นี่คือกำลังทดลองนะครับผม กำลังทดสอบนะครับ อันนี้เป็นเครื่องอัดฟางเก่านอกนะครับ ก็มาส่งที่ไทยแล้วก็ทำสีใหม่นะครับผม ก็เพิ่งมาส่งวันนี้นะครับ เลิกงานยามดีนะครับผม เก้าโมงเช้า นี่ครับก้อนนะครับ
ยาวกว่าคุยกูนั่น
ไม่รู้ว่าถึงเมตรไหมครับนี่ นี่ ขนาดก้อน
ความเกี่ยวมันคือตั้งอยู่สักอย่างเลยครับ เด็กมันเริ่มมันเริ่มยาวแล้วมันตั้ง
อืม แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับคันนี้ นี่เขากำลังตั้งใหม่นะครับ มันแรกๆก็ จะยังไม่ค่อยได้ ระดับเท่าไหร่นะครับ นะครับ กล่องที่ว่า อัด มันก็มี ก้อนที่ว่าสั้นแล้วก็ก้อนยาวด้วยนะครับ อันนี้จะเอาสักเม็ดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเครื่องอัดฟางตัวเล็กนะครับ กับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เปิดวิดีโอก่อน มันเป็นไรครับ ก็แล้ววะ โอ้ รถไม่สุด นี่ครับเดี๋ยว ให้ช่างเขา ทำก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาดูว่า ค่อยมาดูอีกคลิปหนึ่งนะครับว่าทำเสร็จแล้วก็ ลองแล้วก็มัน ใช้งานได้ นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ